จากตอนที่1เรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้เราก็จะมาถึงตอนที่2ก็คืออุกาสะ ติสรเนนะ นี่คืออุกาสะตอนที่2นะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมาดูกันว่า ท่อง ก่อนอื่นแล้วก็ต้อง ท่องคำขอขมาก่อนอันดับ1นะแรกนะก็คืออุกาสะวันทามิพันเต สัพพังอปราทังขะมะทะเมพันเต มะยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพังสามินากตังปุญญังไมหังทาตพังสาธุสาธุอนุโมทามิ คือ จะขออธิบายตรง อุกาสะวันทามิพันเตคำขอขมาเนี่ยก็คือว่า ถ้าเกิดคุณท่อง อุกาสะท่อนแรกได้แล้วเนี่ย ท่อน2ท่อน3เนี่ยคุณจะท่องสบายขึ้น เพราะว่ามันจะมีตัวเปลี่ยนนิดเดียว ส่วนอุกาสะวันทามิพันเตเนี่ยมันก็ไปซ้ำกับอุกาสะท่อนแรกใช่ไหมถ้าเกิดเราท่องท่อนที่1ได้แล้วเนี่ย ท่อนที่2เนี่ยก็จะไม่ค่อยยากขึ้น มันจะง่ายขึ้นจะไม่ยาก นะ คราวนี้เราก็จะไปดูต่อไปเลย นะ คราวนี้คำขอสรณะศีล จะท่องนำไปก่อนนะ อุกาสะการุญญังกัตวา ติสรเนนะสหสีลานิเทธเมพันเต อะหังพันเตสรณสีลังยาจามิ ทุติยัมปิอะหังพันเตสรณสีลังยาจามิตติยัมปิอะหังพันเตสรณสีลังยาจามิ ก็คือ ตรงอุกาสะการุญญังกัตวาเนี่ย ท่อนที่1จะเป็นอุกาสะการุญญังกัตวาปัปพัชชังเทธเมพันเต ส่วนท่อนที่2ก็จะเปลี่ยนอุกาสะการุญญังกัตวาติสรเนนะสหสีลานิ เทธเมพันเตเห็นไหมตรงจุดที่เหลืองๆเนี่ยเหลืองๆเนี่ยที่ขีดเอาไว้เนี่ยคือตัวเปลี่ยนนั่นเอง นะอหังพันเตสรณสีลังยาจามิส่วนท่อนที่1จะเป็น อหังพันเต อหังพันเต ปัปพัชชังยาจามิส่วนท่อนที่2จะเป็นอหังพันเตสรณสีลังยาจามินะ อันนี้พอทำความเข้าใจในตรงนี้แล้วเนี่ยพอท่อนที่3ก็จะง่ายขึ้น ส่วนท่อนที่2เนี่ยมันจะมายากตรงศีลนี่เองศีลนี่ศีล5เนี่ยได้อยู่แล้ว นี่จะเป็นศีลข้อที่6ถึงข้อที่10เนี่ย มันจะเป็นข้อที่หินมากทีเดียวสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มท่องแต่ไม่มีปัญหา ในเมื่อทำวิดีโอชุดนี้แล้วก็จะพยายามทำให้เข้าใจง่ายนะ นี่ทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนพอเสร็จจากนั้นแล้วเนี่ย พอเสร็จจากนี้แล้วเนี่ยก็ท่านก็จะเราก็จะท่องต่อไปนี้ก่อนจะไปถึงอีกขั้นตอนหนึ่ง จะขอท่องนำอีกสักครั้งหนึ่งนะนี้พร้อมหรือยังเราจะท่องพร้อมกันเลยนะ โอเคถ้าเกิดพร้อมแล้วแล้วก็ว่ากันไปเลย อุกาสะกานุยังกัตตวา ติสรเนนะสหสีลานิ เทธเมพันเต อหังพันเตสรณสีลังยาจามิ ทุติยัมปิอหังพันเตสรณสีลังยาจามิตติยัมปิอหังพันเตสรณสีลังยาจามิ ต่อเลย นี่จากนั้นเนี่ยพระอาจารย์เนี่ยก็จะกล่าว นะโมสามจบ แล้วเราก็ว่าตามไปนะท่านจะกล่าวไปก่อน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เมื่อจบ3ครั้งแล้วเนี่ยเราก็ว่านะโมสามจบเหมือนกันแต่ให้ท่านนำไปก่อนนะ เราก็ว่าตามไปเลยพอท่านหยุดปุ๊บเราก็ท่องนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พอจบจากนั้นเนี่ยเมื่อจบแล้ว นะพระอาจารย์ก็จะบอกว่ายะมหังวทามิตังวเทหิเราก็พึงรับว่า อามะพันเตนะ อันนี้จะ ท่องให้อีกรอบหนึ่งนะ ยะมหังวทามิตังวเทหิรับว่า ถูกต้องอามะพันเตโอเคแล้วเราไปต่อเลยนะ ต่อจากนั้นพระอาจารย์ก็จะให้สรณคมก็พึงรับไปทีละตอนนะท่านจะท่องนำไปก่อนพุทธังสรณังคัจฉามิเราก็ว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ พอท่านบอกว่าธัมมังสรณังคัจฉามิเราก็รับว่าธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิเราก็รับว่าสังฆังสรณังคัจฉามิทำอย่างนี้ไปจนจบถึงทุติตตินะ แล้วท่านก็บอกว่าทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิเราก็ว่าไปว่าตามไปพอท่านบอกว่าทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิแล้วก็ว่าไป ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิแล้วก็ว่าไปตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิว่าไปตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิว่าไปตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ พอต่อจากนั้นเนี่ย พระอาจารย์ก็จะกล่าวว่า ติสรณะคมนังทิตังพึงรับว่า อามะพันเตอันนี้การ บรรพชาเป็นสามเณรเนี่ยจบตรงนี้แล้วคืออามะพันเตเรารับแล้ว นะคือบรรพชาเป็นสามเณรเนี่ยจบแค่ตรงนี้อามะพันเตต่อจากนั้นเนี่ยท่านก็จะให้เรารับศีล10ประการต่อไปเป็นศีลของเณร10ประการนะ นี้ท่านก็จะกล่าวนำไปก่อน คือกล่าวสมาทานเป็นตอนๆไปก็คล้ายๆกับพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามินี่แหละคล้ายๆกัน นี้เริ่มศีลข้อที่1นะศีล10นี่ข้อที่1ก็คือ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิศีลข้อที่2นี่ศีลข้อที่3อพรัมมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ศีลข้อที่4มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ศีลข้อที่5สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นี่ศีลข้อที่1 2 3 4 5เนี่ย เราจะท่องได้อยู่แล้วนี่ ตรงคำว่าอพรัมมจริยาเนี่ยปกติถ้าเกิดศีล5ปกติก็จะเป็นกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอันนี้จะมาเปลี่ยนเป็นอพรัมมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นะ ตรงคำว่าสมาธิยามิไอ้ตรงที่เหลืองๆเนี่ยที่เน้นไว้นี่ก็คือ คำที่มักจะท่องผิด กันประจำนะ ท่องผิดยังไงล่ะก็คือสัมมาทิยามิตลอดมาถึงก็สัมมาสัมมาตลอดจริงๆมันอ่านว่าอะไรครับ สมาธิยามินะโอเคนะเข้าใจกันสมัยนะว่าอ่านว่าสมาธิยามินะปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ คำว่าสิกขานี่ก็คือสิกขาสิกขาบทนั่นเองนะสิกขาบทแต่ละบทแต่ละบทไปนะ นี่เราความหมายเนี่ยโอเคเราก็ รู้อยู่แล้วว่ามันคืออะไรนะถ้าเกิดไม่เข้าใจก็ ไปถามผู้รู้อีกทีหนึ่งนะอันนี้เราจะเน้นคือท่อง ให้ได้ก่อนศีลห้าเนี่ยไม่ยากหรอกทุกคนก็ท่องได้อยู่แล้วนะ นี่ตรงจะมาเน้นก็คือไอ้สมาธิยามิตรงนี้แหละบางคนชอบท่องสัมมาทิยามิประจำนะตั้งแต่สอนมานี่ก็เจอประจำสัมมาทิยามิ บางทีเราบอกว่าสัมมาเขาบอกว่าสัมมาพี่สัมมาครับสัมมาแล้วบอกสัมมาเขาบอกสัมมาบอกเอาไปเปิดสมุดดู เขาบอกผมดูแล้วดูใหม่พอเปิดดูอีกทีหนึ่งกลายเป็นอะไรครับ สมาธิยามิแล้วผมจะทำยังไงคุณก็แก้สิครับง่ายๆไม่ยากนะครับประมาณนี้นะคือเขาก็แก้นะโอเคนะเราจะมาดูนี้ก็จะขึ้นอีก step หนึ่งก็คือศีลข้อที่6ถึงศีลข้อที่10ก็จะยากขึ้นแล้วนะก็ทำใจหายใจลึกๆพร้อมหรือยังถ้าเกิดพร้อมแล้วก็ไปเลย let's go พร้อมกันนะจ๊ะ วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ศีลข้อที่6 นี่คือศีลข้อที่7นัจจักคีตะวาทิตะวิสูกะทัสนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อันนี้คือศีลข้อที่7นะนี่คือศีลข้อที่7มาลาคันทวิเลปะนะธารณะ มันดนะวิภูสนฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นี่ ศีลข้อที่ อันนี้ข้อที่9นี่ศีลข้อที่9อันนี้ข้อที่9นะอันนี้คือข้อที่6 6 7 8อันนี้ข้อที่9นะอันนี้เรามาดูตรงนี้ก่อนมาลาคันทวิเลมาลาคันทวิเลก็คือศีลข้อที่8นั่นเองมาลาคันทวิเลปะนะทาลนะมันดนะวิภูสนฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิทำไมต้องเน้นศีลข้อตรงนี้เยอะประจำเพราะศีลตรงนี้ข้อนี้ท่องยาก มันจะยาวมากถ้าเกิดจะท่องจำทีเดียวไม่มีทางแล้วจะออกบอกวิธีและเคล็ดลับในการท่องที่ว่าเอาให้จำง่ายๆนะอันนี้เรามาดูนี้ก่อนอุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อันนี้ข้อที่9อันนี้คือศีลข้อที่10ต่อไปนี้นะชาตารูปะระชตะปฏิคหนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อันนี้คือศีลข้อที่6 7 8 9 10ข้อที่6ถึงข้อที่10เนี่ย มันก็จะยากขึ้นแน่นอนนะเพราะเรามันไม่คุ้นอ่ะคือเราไม่ค่อยท่องอ่ะมันไม่คุ้นปกติเราจะศีลห้า บางทียังผิดๆนะเข้าใจอยู่นะอันนี้คือการมาสอนกันให้เข้าใจนะโอเคนะครับนี่วิกาลโภชนาเนี่ยโอเคอาจจะท่องได้อยู่นะพอได้อยู่เพราะว่ามันสั้น พอตรงมาถึงเนี่ย นัจจคีมาลาอุจจาชาตรูปะเนี่ย นี่มาดูเลยที่ทำไว้นะขีดเป็นวรรคๆนี้ไว้นี่คือ นัจจคีเราจะท่องนัจจคี แล้วก็ตะวาทิ ตะวิสูกะทัสนานะคือจะแบ่งเป็นวรรค1 1 2 3 1 2 3 1 2 3แล้วก็1 2 3 4นะเป็นวรรคๆเรามาท่องพร้อมกันนะ นัจจคี ท่อง โอเคตะวาทิท่อง ตะวิสู ท่อง กทัสนาท่องตรงเวรมณีเนี่ยไม่ต้องห่วงแล้วเราได้อยู่แล้ว เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามินะโอเคนี่ได้อยู่แล้ว อ๋ออันนี้ พิมพ์ผิดไปตวงโอ้โทษทีนะโทษทีอันนี้พิมพ์ผิด ไม่ใช่เมเวละมาลีนะเวละมณีนะอันนี้พิมพ์ผิด นะขอโทษทีนะคือเวละมณีนะ โอเคตรงมาลานะเอาเรามาดูตรงมาลากัน มาลาแล้วหยุดคันทวิเล หยุดปะนะ ธารณะมันดะนะวิภูสนฐานาเวรมณีก็ได้อยู่แล้วนะ ตรงคำเนี้ยตรงคำนี้ที่ลูกศรชี้นะ คือเราท่องมันดะนะนะเป็นมันดะนะไม่ใช่มันทะนะนะเป็นมันดะนะนะนี่ก็เป็นมันดะนะ อันนี้เรามาดูใหม่เวลาท่องเป็นวรรควรรคนี่เราจะขีดห่างๆไว้ใช่ไหมนี่จะขีดห่างๆไว้ให้นี่เป็นห่างๆไว้ท่องว่าเป็นอย่างนี้ อ่ะเรามาท่องดูกันใหม่นะ อ่ะพร้อมกันนะจะนำไปก่อนมาลาเอาท่อง โอเค คันทวิเล ท่อง ปะนะท่อง ธารณะท่อง มันดานะท่อง โอเค วิภูสนฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิโอเคท่องได้อยู่แล้ว นะ คราวนี้เรามาดูอุจจาอีกอุจจาก็จะแบ่งอันนี้ก็เป็นสองวรรค นะจะท่องนำไปก่อนแล้วกัน อุจจาสยนะ มหาสยนาเวรมณีอันนี้ได้อยู่แล้วนะ นี้เราจะมาท่องอีกทีหนึ่งนะอ้าวนี้จะท่องนำไปก่อนแล้วก็ท่องตามนะ อุจจาสยนะ ท่อง มหาสยนา ท่อง เวรมณีอันนี้ได้อยู่แล้วไม่ต้องท่องนะโอเคนะอันนี้เรามาดูศีลข้อที่10ชาตรูปะ ชาตรูปะ โอเคนะพร้อมนะจะนำไปก่อนชาตรูปะ หยุดลัชตะ หยุด ปฏิคหนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิได้แล้วอันนี้จะเป็น3วรรค1 2 3ชาตรูปะลัชตะปฏิคหนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามินี่เป็นวรรควรรค ทีนี้เราจะมาดูอีกทีหนึ่งนะ ตรงเนี้ยเป็น พูดง่ายๆก็เป็นแบบ จุดหลักเลยอะที่ว่าเวลาท่องขานนาคเนี่ยจะมาติดตรงนี้ครับจะใช้ส่วนใหญ่มากเลยจะมาติดส่วนนี้นะถ้าเกิดผ่านตรงนี้ไม่ได้ ผ่านตรงนี้ไปได้เนี่ยคุณได้ไปต่อแน่นอนนะครับตรงนี้แน่นอนเลยคุณได้ไปต่อแน่นอนนะนี่เรามาดูนะวิกาลโภชนาเนี่ยคือวรรคเดียว ส่วนนัจจคีตวาทิตวิสุกทัศนาอันนี้4วรรค1 2 3 4มาดูมาลาคันวิเลมีกี่วรรคมาลาคันทวิเลนะครับมี1วรรค 2 วรรค 3 วรรค 4 วรรคนะมีทั้งหมด4 วรรคเหมือนกัน มาลาคันทวิเลปะนะทาลนะมันดนะวิภูสนฐานาโอเคเวรมณีนะ เราจะมาดูอุจจาสยนะอุจจามี2 วรรคอุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีโอเคผ่าน นุชาตรูปะก็มี3 วรรคชาตรูปะระชตะปฏิคหนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ โอเคเวลาจะท่องเนี่ยเราท่องเป็นวรรควรรคอย่างนี้แล้วเวลาพอเราจำเป็นวรรควรรคได้แล้วเราเอามารวมกัน เราท่องเสียงดังฟังชัด พร้อมนะจะนำไปก่อนแล้วท่องตามนี่คือจะท่องเป็นบทไปเลย นะ วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอ้าวคุณท่องเลย โอเค โอเคเอาใหม่นะท่องใหม่ท่องใหม่ วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอ้าวท่องเลย โอเค มาดูข้อที่7นัจจักคีตะวาทิตะวิสูกัทสนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอ้าวท่องเลย โอเค มาดูมาลา ข้อที่8มาลาคันทวิเลปะนะธารณะมันดนะวิภูสนทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อ้าวท่องเลย โอเคอันนี้มาดูศีลข้อที่9นะจะนำไปก่อน2 วรรค อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอ้าวท่องไป โอเคอ้าวเรามาดูข้อ10ข้อสุดท้าย ชาตรูปะ ราชตะปฏิคหนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอ้าวว่าไป โอเคนะ พอจบจากตรงนี้เรียบร้อยแล้วเข้าใจนะศีล5ศีล10อะไรเรียบร้อยแล้ว พอจบจากตรงนี้เสร็จแล้วคราวนี้ก็จะมา พระอาจารย์พึงสรุป สามเณรก็ว่า ไปสามจบดังนี้นะ อิมานิทะสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ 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 <coughs> อันนี้ก็ สรุปศีลนะศีล10นั่นเองสรุปให้ แล้วก็ท่องไป3รอบนะ ท่านก็จะนำไปก่อนเวลาท่านท่องนำไปก่อนอิมานิทะสะสิกขาปทานิสมาธิยามิแล้วเราก็ว่าตามไป3จบนะแต่ที่นำไปแล้วนะแต่ขอจะท่องนำอีกสัก1รอบก็แล้วกัน นะ เวลาท่องก็ท่องเสียงดังฟังชัดจะเน้นมากเลยก็เสียงดังฟังชัดนะ เวลาท่องฉะฉานนะคือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเวลาท่องอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นมนต์เวลาเป็นพูดเราชอบนะคนที่ท่องเสียงดังฟังชัดฉะฉานแสดงว่าเขามีความมั่นใจ เราก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องท่องให้เสียงดังฟังชัดฉะฉานในอักขระปัจชายะเห็นก็จะโอ้โหคนนี้นี่ สุดยอดจริงๆนะ แล้วที่สอนมาสอนนาคมาเนี่ยก็จะเน้นเรื่องนี้มาก ให้เสียงดังฟังชัด แล้วก็จะเป็นอุปัชฌาย์ท่านก็จะเห็นโอ้เขาตั้งใจจริงๆนะ คุณได้ไปต่อแน่นอนนะแต่ตอนนี้คือยังไม่ประมาณครึ่งทางแล้วเหลืออีกนะนี่จะขอนำก่อนนะ อิมานิทะสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ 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 โอเค คราวนี้ก็ จะจบแค่ตรงนี้นะแล้วคราวนี้ก็จะมี เมื่อสามเณรกล่าวสรุปศีลจบแล้วพึงกราบหนึ่งครั้งนะแล้วก็ประนมมือกล่าวขอขมาโทษดังนี้โอเคว่าอะไรคราวนี้ก็มีวันทามิพันเตตรงจุดลูกน้ำเห็นไหมจะหยุด สัพพังอปราทังขมะทะเมพันเตหยุด มะยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพังหยุด สามินากตังปุญญังไมหัง ทาตพังสาธุสาธุอนุโมทามิ นี่คือคำขอขมา แต่ บางที่บางวัดเขาก็ไม่ได้ท่องตรงนี้บางที่นะขอเน้นว่าบางที่เขาไม่ได้ท่องตรงนี้ นะเขาก็ จะ ท่องอุกาสะท่อน3ไปเลย อุกาสะการุยังกัตตวา นิสยังนั่นเอง เททเมพันเตเขาจะท่องไปเลย แต่เราเอาตามหลักเลย ตามหลักก็จะท่องอย่างนี้ วันทามิพันเตเนี่ยคำขอเข้ามาอีกหนึ่งครั้งนะ อันนี้จะขอท่องนำอีกหนึ่งครั้งนะ ก็ท่องตามนะ วันทามิพันเต สัพพังอปราทังขมะทเมพันเต มะยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพัง สามินากตังปุญญังไมหังทาตพังสาธุสาธุอนุโมทามิ โอเคนะ ท่อน2เนี่ยก็จะจบอยู่ประมาณนี้นะ จากนั้นเนี่ยเขาอาจจะให้พึงเราไปรับบาตรแล้วก็เข้ามาหาอุปัชฌายะ เพื่อจะท่องอุกาสะท่อนที่3ต่อไป อันนี้เราจะยังไม่เน้นเรื่องพิธีกรรม แต่เราจะเน้นเรื่องการท่องอักขระในอักขระที่ชัดเจนนะ ท่องอักขระชัดเจน ท่องให้มันชัดเจนนะ เสียงดังฟังชัดนะ จะเน้นมากเสียงดังฟังชัดนะครับ โอเคนะ ก็ขอจบท่อนที่2อุกาสะท่อนที่2ไว้ตอนนี้ก่อน แล้วจะวิดีโอหน้าก็เป็นอุกาสะท่อนที่3ต่อไปนะ ถ้าเกิดไม่เข้าใจเนี่ยก็ย้อนไปย้อนมา คือย้อนกลับไปดูกลับไปเนี่ย แล้วก็จะขั้นตอนเนี่ยก็จะอัดจะเอาลิงก์ของวิดีโอที่ทำไว้อีกลิงก์หนึ่งเนี่ย จะใส่ไว้ข้างล่าง เพื่อย้อนกลับไปดูว่าเขาท่องกันยังไงยังไง วิธีการกราบยังไงยังไงเนี่ย และในวิดีโอต่างๆเนี่ยก็มีคือให้เราเลือกดูได้หลากหลาย ก็แล้วแต่ว่าเราจะสถานที่นั้นเนี่ยจะบวชอะไรบ้าง จะเป็นขั้นตอนพิธีกรรมแบบไหนอะไรต่างๆเนี่ยนะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ แล้วก็ไปติดตามในวิดีโออุกาสะท่อนที่3นะ โอเคนะ ก็ขอให้ตั้งใจนะครับ ก็หวังว่าทำได้นะ ผ่านอันนี้ไปได้ก็ยังเหลืออีก2ขั้นตอนนะ ก็ขอโอเคนะ จะไปเจอกันในท่อนที่3